เดี๋ยวงานรอใจ
นี่เพื่อ แต่ได้ยังไม่ได้ตั้งที ยังไม่ได้ตั้งทีขอตรงนู้นยังไม่ถึงนาทีนะ
นี่กูฝากมาทำ1,000แล้วก็ไปยังไม่ได้ให้ซอง
เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอกัน
น้อยเพื่อน
นะ เปลี่ยนเสื้อฮะเปลี่ยนเสื้อเนี่ยหนักข้าวมาแล้ว
นั่นเลย
ลงมายืนเลย ท่านของ อดีตรัฐมนตรีพลเอกสุรศักดิ์ ท็อปครับ ที่
นิ้วในสาร
ชวนมาว่าได้ช่วยทำบุญสร้างโรงพยาบาลส่งอาพาธ ครับ เดี๋ยวอาจารย์ให้หนักข้าวถ่ายรูปอาจารย์ก็เดี๋ยวทำพาดบาพาดไปแล้ว หนักข้าวจุ่มพร หนักข้าวจงเจ็ดจุ่มพร ครับ
ห้องบอลไหม
ห้อง
เอาใหม่นะครับบันทึกภาพ
ขอพรสวดน้ำมนต์
บาปเลย
วันนั้นฐานาย
ก็มันมาทั้งพุทธทั้งคริสต์ทั้งมุสลิมอย่าให้โดนผ้าอาจารย์นะเอาถอย อย่าให้โดนผ้าอาจารย์ เอาว่ามาว่า
พี่ถ่ายหมดแล้ว
ได้ยังเดียวยังเหรอโอ้เดี๋ยวแรกก่อนแก
ยัง
ผมนึกว่ารับคนแรกเลย
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ ผมประภาสศรีน่วม ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอทุ่งตะโก ลูกศิษย์ในพระเดชพระคุณเจ้าคุณอาจารย์พระราชภาวนาวชิรมงคล คือเนื่องจากว่าพรุ่งนี้ในวันที่ 24 มิถุนายน ปี 2566 นี้นะครับ ก็ได้จัดงานมงคลสำคัญขึ้น เรื่องด้วย พระเดชพระคุณเจ้าคุณอาจารย์ ท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์ เป็นพระราชาคณะชั้นราช ที่ พระราชภาวนาวชิรมงคล แล้วก็ในวันที่ 24 มิถุนายนนี้เช่นกัน เป็นวันเกิดของท่าน ก็เลยได้ทำบุญ ฉลองอายุวัฒนมงคล 92 ปี 72 พรรษา จริงแล้ว คณะศิษย์เนี่ยอยากจะจัดงานฉลองสมณศักดิ์ก่อน แต่ท่านบอกว่า เอาไว้จัดกันทีเดียวในวันเกิด เพราะว่าเป็นงานบุญงานเดียวกันไม่ต้องจัดกันหลายครั้ง งานก็จึงได้เกิดขึ้นในวันที่ 24 มิถุนายนคือวันพรุ่งนี้ ทั้งงานฉลองสมณศักดิ์และงาน ทำบุญอายุวัฒนมงคลในคราวเดียวกัน ครับก็ ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ศิษยานุศิษย์ และท่านที่เคารพนับถือในพระเดชพระคุณได้มาร่วมบุญทำบุญฉลอง งาน ในวันพรุ่งนี้ทุกท่านเลยนะครับขอบพระคุณครับ
ได้ทราบว่าได้รับความกรุณาจากสมเด็จพระสังฆราชมอบไป ให้พระเดชพระคุณท่านด้วย
เรื่องนี้นะครับเนื่องจากว่า เห็นว่าเป็นงานมหามงคลบ้านเราว่างั้นเถอะ นะครับที่ท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์ได้โปรดเกล้าจากพระเจ้าอยู่หัว เลื่อนสมณศักดิ์ก็ดีอายุ 92 ก็ดีก็ได้ กราบนมัสการไปที่เลขานุการของสมเด็จพระสังฆราช เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ว่า จะขอน้ำสงฆ์ ขอโอวาทธรรมและก็ผ้าไตรประทานจากสมเด็จพระ อริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก แต่ตอนนี้ผมก็ได้ทราบแล้วว่า คือได้นิมนต์ พระวัดราชบพิตรคือพระจุลคณิสรผู้ช่วยเจ้าวาดวัดราชบพิตรเนี่ยมาร่วมงานเจริญพระพุทธมนต์ด้วย แล้วก็ได้ ติดตามไว้ ให้ท่านช่วยประสานงานแล้วก็จะนำของที่ว่าทั้งหมดเนี่ย มาถวาย คือผมเองไม่ต้องไปรับท่านจะมาออกเดินทางแล้ววันนี้ถึงนี่ก็เย็นๆจะมาถวายให้ที่ท่านนะครับครับผม
แล้วเรื่องที่จะบอกบุญชาวบ้านที่จะสร้างตึกสงฆ์นี่ยังไงครับ
อ๋อครับ ในเรื่อง ตึกสงฆ์อาพาธเนี่ย อาจารย์เจ้าคุณเนี่ย ท่านปรารภไปนานแล้วว่า ท่านอยากจะสร้างตึกสงฆ์อาพาธทุ่งตะโก เรื่องด้วยว่าอย่างอำเภอเมือง โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์เนี่ยหลวงปู่สงฆ์ก็ได้สร้างไว้ ที่อำเภอสวีหลวงพ่อสวงสร้างไว้หลังสวนหลวงพ่อเขียนใครต่อใครสร้าง ทีนี้ที่ทุ่งตะโกเนี่ย ท่านเองเนี่ยอาจารย์เจ้าคุณเนี่ยท่านเป็นพระเถระ เป็น อดีตเจ้าคณะจังหวัดชุมพรธรรมยุทธ์ แล้วก็เป็นพระอุปัชฌาย์มีลูกศิษย์ลูกหามากมายท่านก็บอกว่า อยากจะสร้าง โรงพยาบาลสงฆ์ ที่ทุ่งตะโก แต่ส่วนเงินเนี่ย ส่วนใหญ่คนก็ มาบริจาคโดยเฉพาะ วัตถุมงคลของท่านเนี่ยที่เขามาบูชามาทำบุญไว้เนี่ย ท่านก็เก็บไว้เพื่อสร้างตึกสงฆ์อาพาธ ขณะนี้ความก้าวหน้าของตึกสงฆ์เนี่ย ต้องซื้อที่ดินครับ เนื่องจากว่าที่ดินในโรงพยาบาลน่ะมันคับแคบถ้าสร้างตึกแล้วเนี่ยเขาไม่มีที่จอดรถก็เลยว่าซื้อที่ดินที่ติดกับโรงพยาบาลนะครับนักธุรกิจเขามีที่ดินตรงนั้นเขาก็ยอมขายให้นะครับ ก็2 ไร่อ่ะจำนวน8 ล้านบาทได้จ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้วค่าที่ดินนะครับแต่ที่เหลือเนี่ย ก็คือจะต้อง เรื่องของตึกอาคารสุขภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เราก็ยังรับบริจาคอยู่ที่วัดนะครับถ้าหากว่าประสงค์จะร่วมบุญจะช่วยกันสร้างโรงพยาบาลเนี่ย มาบริจาคได้ที่กุฏิ เจ้าอาวาสกุฏิท่านเจ้าคุณเนี่ยในวัดธรรมถาวรหรือ โอนเข้าบัญชี เขาจะมีบัญชีอยู่นะครับขออภัยครับผมจำเลขบัญชีไม่ได้แต่ว่าโอนมาก็ได้ นะครับตอนนี้ก็ ช่างเนี่ยได้เอาแบบแปลนมาให้เรียบร้อยแล้วคิดว่าสักเดือน 9อ่ะเดือนไทยเดือน 9อ่ะจะเริ่ม ยกเสาเอกนะครับถ้าคืบหน้ายังไงมีโอกาสผมจะประชาสัมพันธ์ต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ
และถ้ามีผู้ที่สนใจรายละเอียดติดต่อได้เบอร์อะไรครับ
ถ้าสนใจรายละเอียดเบอร์โทรศัพท์นะครับติดต่อมาที่ผมได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 089 790 8047 ครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ